สวัสดีครับลูกสาวและลูกชายที่น่ารักของคุณครูซูนะครับเชิญนะครับ อีกวันหนึ่งที่เรามาเจอกันนะครับ ชั่วโมงที่แล้วนะครับ ชั่วโมงที่แล้วเรา ได้ เอาผลงานของนักเรียนไปเอาไม้กวาดของเธอมาซิอยู่ด้านหลังนะครับ เอามานะครับเชิญด้านหน้า และก็อัญเชิญ อันนี้ ลูกชายยืนตรงนี้ ถือไว้อัญเชิญเจ้าของชิ้นนี้ข้างหน้าครับ นะครับ อย่าเล่นเพราะครูอัดคลิปวิดีโอไว้ ขออนุญาตเอาจอลงนะฮะจะได้เห็นชัดเจนนะครับ วันนี้ก็มีสอง คนที่เอาผลงานมาโชว์นะครับชิ้นงานที่หนึ่งตามอันนี้ ตามที่เราเห็นนะครับอันนี้คือ ถือก่อนลูกชายถืออย่างนี้อันนี้คือ สิ่งที่เราเห็นนี่คืออะไรครับ พลาสติกขวดน้ำพลาสติกใช่ไหมลูกชายเอามาดีไซน์ DIY เป็น เขาเรียกว่าเป็นไม้กวาดนะครับ นะ ส่วนไอ้ที่เราเห็นโชว์สิลูกชายยกโชว์หน่อยดิโชว์เพื่อนหน่อยดิเพื่อน เพื่อนอันนี้คือเราเรียกว่า โคมไฟ เรียกว่าอะไรนะ
โคมไฟครับ
โคมไฟทำจาก
เศษไม้ครับ
เศษไม้อันนี้ไม้กวาดทำจาก
พลาสติกครับ
พลาสติกนะครับนี่คือการ DIY เอาวางก่อนมันหนักเว้ยลูกชาย นี่คือการ DIY เอามาเศษไม้มาอันนี้เอาเศษไม้กวาดเศษไม้มาทำแต่อันนี้ ต้องใช้วงจรอิเล็กทรอนิกส์ด้วย คือต้องใช้วงเกี่ยวกับไฟฟ้ามาช่วยด้วย นะครับ นะเดี๋ยวขออนุญาต ลูกชาย ทดลองให้ครูหน่อยตอนนี้แกนะลูกชายคนนี้เสียบปลั๊กเรียบร้อยหมดแล้วนะครับ ทดลอง เสียบไป เดี๋ยวก่อนอย่าเพิ่งเปิด ลูกชายสุกิจปิดไฟ ลูกชายสุกิจปิดไฟ ปึ๊บ ทีนี้ทุกคนนับไปพร้อมๆกันนะครับ 5 4 3 2 1เปิดครับ โอ้ปรบมือให้หน่อย โอ้อันนี้คือ ผลงานของลูกชายชื่อว่า
พงศักยา
อยู่ห้องม
2/5
เลขที่
11ครับ
เป็นถือว่าเป็นสุดยอดมากๆเลยนะครับแล้วก็เนี่ยอันนี้มีไฟเปิดได้ด้วยใช่ไหม เปิดตรงไหนเนี่ยคุณครูงง มีสวิตช์ เอามีการกระพริบได้ด้วยเอาที่กระพริบ เอาที่กระพริบกระพริบนี่นี่แหละว่าพอ นี่คือผลงานที่ลูกๆทำขึ้นมานะครับแล้วก็ยังมีอีกหลายคนจะประดิษฐ์ขึ้นมาใช่ไม่ใช่ ใช่ ลูกๆของครูครับ ตามระเบียบตามแผนชาติ 20 ปีกำหนดว่าคุณครูซูหรือคุณครูทุกๆท่านจะทุกๆวิชาจะต้องสร้างให้ลูกๆของครูเป็นนวัตกรเพื่อสร้างนวัตกรรมตอนนี้ลูกสองคนมีกรรมแล้วก็คือ <laughs> มีของมากรรมมาส่งครูอย่างนี้ใช่ไหมอันนี้ก็มีนวัตกรรมแล้วไม้กวาด แล้วก็อันนี้ก็มีนวัตกรรมนี้เรียบร้อยดังนั้นอยากจะเชิญชวนลูกๆของครูปรบมือให้กับสองนวัตกรรมน้อยของครูหน่อยครับ โอเคคุณปิดเปิดไฟให้ครูหน่อย รู้สึกมันเล่นเอาตาครู <laughs> โอเคนะก็ ถือว่า วิชาออกแบบเทคโนโลยีนะครับการออกแบบเทคโนโลยี ครูสอนแล้วก็เห็นผลงานแบบนี้ครูโคตรภูมิใจใช้คำว่าโคตรเลยนะ ว่าภูมิใจมากเพราะลูกสามารถเอาเศษวัสดุแล้วมาประยุกต์ใช้สร้างแบบนี้ได้เดี๋ยวคุณครูจะมี ชั่วโมงหน้าคุณครูจะสอนลูกๆใช้ การเขียนโปรแกรมควบคุม นะครับหุ่นยนต์ควบคุมสิ่งเหล่านี้ให้ทำงานนะครับเดี๋ยวเราเจอกันในชั่วโมงหน้าเนาะดีไม่ดี ดีเอาไม่เอา เอาถ้าเอาถ้าดีก็ เจอกันในชั่วโมงหน้าชั่วโมงนี้ พบกันแค่นี้เดี๋ยวจะให้ลูกทำงานต่อนะครับหัวหน้าบอกฉันครับ
ให้มาทำความเคารพ
เยี่ยมมาก